บทนี้ใช้กับ call to action เขียนอะไร ถึงโฆษณาของคุณจะน่าสนใจก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะอ่านนะครับ ผมเองก็เป็นหนึ่งในคนที่ไม่ค่อยจะอ่านโฆษณายาวๆ แม้จะเป็นโฆษณาที่น่าสนใจจริงๆ จนสุดท้ายผมควักเงินซื้อ ผมก็ไม่ได้อ่านเนื้อหาอย่างตั้งใจตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ผมก็แค่มองหาข้อมูลที่เป็นจุดตัดสินใจสำคัญ ถ้ามันมีอยู่แล้วก็กรอกบัตรเครดิตให้ไวเลยครับ สิ่งนี้สรุปเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับการนำโฆษณาได้ 2 ข้อครับ 1. Length imply strength เป็นของจริง เราคุยกันไปในบทนั้นว่าสิ่งที่นักโฆษณาควรทำคือใส่ข้อมูลให้ครบถ้วนที่สุดจำได้ใช่ไหมครับ ข้อมูลที่ครบถ้วนมีโอกาสที่บางส่วนของมันจะถูกตาต้องใจผมมากกว่าข้อมูลน้อยนิด ไม่ต้องกลัวว่าโฆษณายาวๆจะไม่มีคนอ่านนะครับ เพราะไม่อ่านจริงๆนั่นแหละ แต่ซื้อนะ 2. คนที่ไม่อ่านโฆษณาอาจจะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่มีศักยภาพ ก็เหมือนผมนั่นแหละครับ ไม่อ่านไม่ใช่ว่าจะไม่ซื้อ แล้วอย่างนี้ทำยังไงดีล่ะ คำตอบง่ายๆครับ ปิดท้ายให้สง่างาม สถิติเผยว่า 79% ของคนที่เปิดจดหมายข่าวอ่านทางอีเมล อ่านปล.ก่อน แต่นั่นมันจดหมายข่าวนะ โอเคครับ มันไม่ใช่โฆษณา แต่ลองนึกถึงตัวคุณเองก็ได้ครับ บ่อยแค่ไหนที่คุณกำลังไถนิ้วอ่าน News Feed ของ Facebook อยู่ แล้วหยุดนิ้วโป้งลงตรงโฆษณาที่น่าสนใจ อาจจะเพราะรูป หรือเพราะข้อความในโฆษณาที่มันชวนให้ค้นหาต่อ หรืออาจจะเป็นเพราะคุณกำลังอยากได้สินค้านั้นพอดี คุณอ่านเนื้อหา 2-3 บรรทัดแรกของโฆษณา และตัดสินใจคลิกอ่านต่อ แล้วคุณก็ได้เห็นเนื้อหาโฆษณาอันยาวเหยียด ประหนึ่งว่าจะไม่สามารถไถนิ้วไปจนสุดได้ คุณอ่านผ่านๆ ข้ามๆ ไถนิ้วไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ อย่างรวดเร็ว เริ่มจะไม่อ่านแล้ว พลางคิดในใจ ทำไมมันยาวจังวะ ในที่สุดก็ถึงบรรทัดสุดท้าย ที่ตรงนั้นเองครับ คุณอ่านบรรทัดสุดท้าย ถ้ามันดูน่าสนใจก็อาจจะย้อนกลับขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็มาอ่านอีกสักหน่อย โอกาสของโฆษณาสักชิ้นอาจจะมีอยู่แค่นั้นแหละครับ ดังนั้นไม่ใช่แค่บรรทัดบนๆ หรือว่าพวก headline เท่านั้นนะที่สำคัญ บรรทัดท้ายๆ ก็เป็นขุมสมบัติที่ห้ามมองข้ามครับ ปล.จึงเป็นสิ่งหนึ่งที่โฆษณาของคุณต้องมี ขี้เกียจคอยตอบคำถามเดิมๆซ้ำๆใช่ไหมครับ ถ้าใช่แล้วก็อย่าลืมสร้าง list คำถามที่พบบ่อยด้วยนะครับ นี่คือสิทธิพิเศษสำหรับการยิง ad โฆษณาออนไลน์ครับ หลังจากคุณปล่อยโฆษณาออกไป คุณจะได้รับคำถามทั้งหลังไมค์ทางแชท อีเมล หรือโทรศัพท์ และทางหน้าไมค์ เช่นทางคอมเมนต์มากมาย ถ้าคุณมีแอดมินมันก็คงไม่น่ากังวลเท่าไหร่ แต่มันก็น่าจะดีกว่าถ้าคุณสามารถตอบคำถามเหล่านี้ได้โดยไม่ต้องเสียเงินจ้างพนักงานมาดูแลลูกค้า และคุณต้องดูแลพนักงานต่ออีกที คำถามที่พบบ่อยหรือ FAQ จะช่วยเรื่องนี้ได้ดีมากเลยครับ แน่นอนว่ามันไม่ควรจะใส่ลงในโฆษณา และควรจะอยู่ท้ายๆโฆษณาหรืออยู่ที่อื่นที่จะไม่ไปรบกวนการอ่านโฆษณาของกลุ่มเป้าหมาย FAQ ที่ดีนอกจากจะช่วยตอบคำถามแทนเราแล้ว มันยังช่วยให้ลูกค้ามั่นใจได้มากยิ่งขึ้นว่าสินค้าที่กำลังจะซื้อเหมาะกับตัวเองหรือเปล่า เขียนทำไม โดปามีนจะทำงานมากขึ้นเมื่อเป็นความสุขแบบเซอร์ไพรส์ แรงจูงใจความสามารถในการลงมือทำบวกตัวกระตุ้นเท่ากับการลงมือซื้อ เขียนยังไง วิธีปิดท้ายให้สง่างาม 1. ใส่โอ้อีกเรื่องหนึ่งนะครับลงไป คุณมีข้อเสนอสุดพิเศษมาโน้มน้าวกลุ่มเป้าหมายใช่ไหมครับ ดู9แง่มุมเพื่อสร้างข้อเสนอสุดพิเศษได้ที่คอร์สเรียน Copywriting 101 บทที่ 6 Offer นะครับ ยังจำได้ใช่ไหมครับว่าความสุขของคนจะเพิ่มมากขึ้นถ้าเกิดเรื่องเซอร์ไพรส์ เคล็ดลับก็คือกักเรื่องเด็ดไว้สักหนึ่งข้อเพื่อไปปล่อยตอนท้าย คล้ายๆกับว่าคุณจะลืมบอกเรื่องนี้ไปแต่แน่นอนครับคุณไม่ได้ลืม เช่น โอ้อีกเรื่องนึงนะครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าสินค้าไม่สดโทรกลับมาหาเราได้ที่ 0812345678 แล้วเราจะทำเซตใหม่ส่งไปให้ฟรีทันที โอ้อีกเรื่องนึงนะคะ ถ้าคุณสั่งซื้อภายใน 20 ออเดอร์แรก รับฟรีทันทีตัวช่วยเผาผลาญ 50 เม็ดมูลค่า 600 บาท โอ้อีกเรื่องนึงนะครับ เรารับประกันเครื่องยนต์ยาว 5 ปี มีปัญหาส่งเปลี่ยนได้ทันทีโดยไม่ถามจุกจิกสักคำ บอกเรื่องนี้เราแจ้งวิธีสั่งซื้อสินค้าทันทีนะครับ 2. ปล.ผมมีสูตรเฉพาะตัวของปล.แบบนี้ครับ ปล.เท่ากับ Big Idea บวก Scarcity ปล.เป็นส่วนผสมของใจความหลักบวกจำนวนจำกัด เช่น ปล.ตอนนี้นักเรียนสมัครคอร์สเรียนไปแล้ว 95 คนจาก 100 คนแรกสำหรับราคาพิเศษ ถ้าคุณไม่อยากเสียเงินให้ Facebook ฟรีๆอีกต่อไป และไม่อยากเสียค่าคอร์สให้กับคอร์สเรียนห่วยๆอยู่เรื่อยๆ รีบตัดสินใจก่อนจะต้องจ่ายแพงกว่านี้นะครับ ลองเอาสูตรนี้ไปใช้บ้างก็ไม่ว่ากันนะครับ 3. FAQ คำถามที่พบบ่อย 1. ถ้าคุณยิง ad แบบไม่มีเว็บไซต์ คุณสามารถทำ FAQ ได้โดยการสร้าง list คำถามที่พบบ่อยไว้ในคอมเมนต์ของโพสต์โฆษณา หรือสร้าง list คำถามที่พบบ่อยไว้ในโพสต์สักโพสต์หนึ่งที่หน้าเพจ จากนั้น Copy ลิงก์ของโพสต์ FAQ นั้นมาวางไว้ท้ายโฆษณา และแจ้งบอกกลุ่มเป้าหมายว่า หากมีคำถามเกี่ยวกับสินค้าเพิ่มเติม คลิกลิงก์นี้เพื่อดูคำถามที่พบบ่อยได้เลยครับ กรณีนี้อย่าลืมใส่ call to action ไว้ที่โพสต์ FAQ ด้วยนะครับ 2. ถ้าคุณยิง ad แบบมีเว็บไซต์ ใส่ list คำถามที่พบบ่อยไว้หลัง call to action ครับ และใต้ FAQ ใส่ call to action ซ้ำลงไปอีกที เพื่อที่เวลาคนอ่านทั้งหมดจนจบ จะได้ไม่ต้องเลื่อนกลับขึ้นมาหา call to action อีกครั้งครับ ปล.ถ้าคุณเจอคำถามใหม่ๆ แล้วก็อย่าลืมอัปเดต list คำถามที่พบบ่อยไปเรื่อยๆ นะครับ เท่านี้โฆษณาของคุณก็ครบถ้วนสมบูรณ์ไปด้วยพลังแห่งการโน้มน้าวแล้วล่ะครับ ในบทหน้าซึ่งเป็นบทสุดท้าย ผมจะพาไปสรุปวิธีการเขียนโฆษณาแบบ Income in Click Sales Copy ไปดูกันครับว่าจิ๊กซอว์ที่เราเรียนรู้กันมาทีละบท พอต่อมาเป็นภาพใหญ่แล้วมันมีหน้าตายังไง